ถ้าเราเป็นเถ้าแก่ก็ลองจำแนกลูกน้องดูนะครับ ใครเป็นสัตว์ประเภทไหน เราจะได้ดูแลเขาอย่างเหมาะสม ถ้าเป็นประเภทลิงหอยทาก เราก็ต้องหาทางขจัดออกไปจากองค์กรเสีย ส่วนถ้าเป็นสิงโตเสือกระทิง อันนี้มีบ้างก็ดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชวนเพื่อนนินทาลูกน้องสักหน่อยนะฮะ โดยเฉพาะคนที่ทำกิจการในครอบครัว ประเภทเถ้าแก่กับลูกจ้าง หรือว่า SME ที่ยังไม่มีระบบอะไรมากมายนัก ซึ่งธุรกิจสเกลแบบนี้แหละครับ เรื่องคนมีความสำคัญน่าดูนะฮะ กิจการจะรุ่งหรือไม่รุ่งก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยแหละ พนักงานของเราถ้าดูตามผลงานการกระทำแล้วเราจะแบ่งเป็นได้ 7 ประเภทนะครับ นั่นก็คือ 1. พนักงานที่เรียกว่าเป็นพวกสิงโตครับ คนประเภทนี้มีภาวะการเป็นผู้นำสูง ถ้าใครได้มาเป็นลูกน้องแล้วก็หายห่วงนะฮะ ผลงานดีศักยภาพได้ perfect เลยครับ สามารถจะนำพาธุรกิจเราเดินหน้าวิ่งฉิว อันเนี้ยถือว่าเป็นลูกน้องเกรด double A เลยนะครับ ต้องให้ตำแหน่งแห่งหน ให้เขาเป็นหัวหน้างานผู้จัดการนู่นแหละครับ ถึงจะสมน้ำสมเนื้อหน่อย 2 ก็คือพวกที่เรียกว่าเสือ อันนี้จัดว่าเป็นลูกน้องที่มีฝีมือมีความสามารถศักยภาพสูงไม่แพ้สิงโตครับ จะด้อยฝ่าก็อีตรงที่ภาวะความเป็นผู้นำนั้นสู้ไม่ได้ แต่ถ้าให้ประเภทฉายเดี่ยวแล้วก็โอเคเลยนะครับทำอะไรก็สำเร็จได้ดี พวกที่3ก็คือพวกกระทิงฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกน้องที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแซงโค้ง มีแววเด่นครับ แปลว่าฝีมือแล้วก็โอเคเลย ยังขาดก็แต่เรื่องความสุขุมรอบคอบความนิ่ง หรือว่าด้าน EQ นี่แหละครับ ต้องให้เวลาเขาสักหน่อยนะฮะ อนาคตมีโอกาสเป็นเสือเป็นสิงโตได้เลยฮะ 4 เปรียบได้กับแรดครับ ลูกจ้างกลุ่มแรดนี่ก็โอเคนะฮะ ถือว่ามีศักยภาพ มีความสามารถระดับกลางๆ จุดเด่นก็คือมีความอดทนเป็นเลิศ ใช้ได้เลยครับ อันเนี้ยถ้าเราให้เขาสั่งสมระยะเวลาอีกสักหน่อย ก็จะสามารถพัฒนาเติบโตได้เหมือนกัน กลุ่มที่5นี่คือพวกม้าครับ คนกลุ่มนี้ผลงานถือว่าผ่านแบบฉิวเฉียด พอถูไถไปอย่างนั้นเองฮะ เราก็คิดว่าพนักงานแบบเนี้ยมีซะดีกว่าไม่มีฮะ เราจะไปหวังอะไรมากก็คงไม่ได้ คนแบบนี้หมดสิทธิ์เติบโตนะครับ 6นี่ก็คือพวกลิงครับ พวกลิงนี่พูดง่ายๆว่านำความชิบหายมาสู่ธุรกิจเราซะมากกว่าครับ เพราะว่าผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็เป็นคนมีศักยภาพนะครับ แต่ความที่เป็นคนเจ้าปัญหา หรือว่าไม่เอาจริงก็จะทำให้องค์กรเราเนี่ยวุ่นวายเอาได้ครับ 7. พวกหอยทาก อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผลงานไม่ดีครับ เรียกว่าอืดอาดยืดยาดเฉื่อยชา ถ้าธุรกิจใครมีคนแบบนี้เยอะ รับรองไปไม่ถึงไหนครับ เพราะพนักงานแบบนี้ยังไงก็ไม่คุ้มค่าจ้าง ฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นเถ้าแก่ก็ลองจำแนกลูกน้องดูนะครับ ใครเป็นสัตว์ประเภทไหน เราจะได้ดูแลเขาอย่างเหมาะสม ถ้าเป็นประเภทลิงหอยทาก เราก็ต้องหาทางขจัดออกไปจากองค์กรเสีย ส่วนถ้าเป็นสิงโตเสือกระทิง อันนี้มีบ้างก็ดีนะครับ แต่ถ้ามีมากไปก็วุ่นวายน่าดูครับ เพราะเขาจะขัดแย้งแข่งกันสูง แย่งกันเด่นจนเกิดการขัดขากันเอง ทางที่ดีก็ควรมีสัก 10-20% ขององค์กรนะฮะ ก็ลองขยับขยายดูให้ดีครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์